รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ประกาศจากคณะแน่นอกเจ้าเก่า 3 2 1 Monday ภูมิใจเสนอ ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงครั้งใหม่กับเรื่องราวรักสามเขาเศร้าน้ำเล็ด
เธอมีเขาฉันก็ต้องไปเรื่องง่ายๆที่ไม่ต้องคิดก็พอจะเข้าใจฉันรักเธอมากแค่ไหนมันก็คงไม่พอ
เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไรไปฟังเพลงเธอมีเขา White Flag ของพวกเขา3 2 1
สวัสดีครับ รายการ Behind MV สัปดาห์นี้ เรามีเบื้องหลังมิวสิกวิดีโอเพลง เธอมีเขาที่ทั้งสนุก โหด มันฮาดราม่าครบรสของพวกเขาทีจูวัน
สวัสดีค่ะพวกเรา 3 2 1 เป็นยังไงบ้างคะกวิน
สนุกมากเลยนะครับผมมีหลายซีนที่แบบโอ้แบบสนุกจริงๆอะครับผม
คือในเนื้อหา MV เนี่ยจะเป็นเหมือนว่ากวินโอปี้เนี่ยจะเป็นพระเอกกับนางเอกคู่ขวัญกันเป็นแบบบรรยากาศการถ่ายทำภาพยนตร์สมัยก่อนเนี่ยค่ะแล้วก็ทีเจก็จะทำหน้าที่เป็นอะไร
Stand-in ครับผม
ใช่เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่จะต้องเจ็บจะต้องโดนซ้อมโดนยิงอะไรอย่างเงี้ยก็จะคัดแล้วเอาพระเอกออกแล้วเอาทีเจเข้ามาใช่
เฮ้ยมีเรื่องว่ะมีเรื่องเฮ้ย เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัว ค้างไว้ ใส่ค้างไว้ค้างไว้ ตีไว้ คัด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 โอ้ยไม่ได้เรื่องเลยเปลี่ยนตัว ไอ้กวีเข้าไป สอน มองไว้ มองไว้มองไว้
เสียวดีใช่ไหมครับทีเจ เป็นผมก็เกรงเหมือนกันแหละครับ
4 3 2 action
โดนขวดฟาดเข้าไปถึงกับอึ้งพูดอะไรไม่ออกเลยนะครับทีเจ เอาละครับโดนกวินซ้อมมาเยอะได้เวลาเอาคืนแล้ว เป็นยังไงบ้างครับกวิน โดนเอาคืนแค่นี้ ถึงกันลงไปนอนชักกันเลยทีเดียว
ปากหัวปากหัวปากเลย
ไม่ชอบมันไม่อร่อยเนี่ย
มาดูบทนางเอกของป๊อปปี้กันบ้าง ว่าจะน่ารักขนาดไหน
ไม่อร่อยอะไรของ
ป๊อปปี้คิดในใจ
ไม่อร่อยเลย ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับเอ้ยป๊อปปี้
ยอไปยอไป
ไม่เป็นไรนะ
กวินคะเขาเนี่ยน่าเป็นห่วงมากกว่าอีกปอดบวมไม่เห็นแล้วเนี่ย
ถึงกับอึ้งจนทำอะไรไม่ถูกเลยนะครับกวิน
4 3 2 action
เลือดสาดสมจริงมาก ๆ เลยครับ
ก็ตื่นเต้นนะตอนแรกที่ติดเอฟเฟกต์ระเบิดในตัวเพราะว่าผมไม่เคยโดนมาก่อนแล้วก็แบบตอนแรกไม่ได้กลัวเท่าไหร่ครับก็คือแบบปกติแต่พอแบบพี่คนที่ติดเอฟเฟกต์อะ ไหว้เอฟเฟกต์ก่อนติดผมแบบน่ากลัวอะไรเงี้ย คือแบบหลอนมากคือเขาไหว้แสดงว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆแน่อะไรเงี้ยก็เลยกลัวตอนนั้นมากกว่า รู้สึกเสียวๆเพราะว่าไม่เคยโดน
หูวิ่งไหมหูวิ่งไหม
วิ่งมาก
วิ่งเลยอ่ะ
คนบอกว่าเสียงแบบ
ต้องทำคล้ายๆ
แต่ปรากฏว่าอันแรกตุ้ม
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องเข้ามาช่วย
งงเลย ป๊อปปี้ตกใจมากเปล่า
ไม่ขนาดนั้นหนูเวอร์เองอ่ะ หนูก็เล่น slow motion ทำไมก็ไม่รู้
ทำไมต้องแต่งเพลงนี้เพราะว่ามันเป็นแบบความรู้สึกลึกๆข้างในที่แบบอยากพูดแต่ไม่มีโอกาสอะไรเงี้ยครับเป็นชีวิตจริงที่เคยเจอมาตอนสมัยวัยรุ่นนะ
ตอนนี้วัยรุ่นอยู่แบบ
ตอนนี้แก่แล้ว
2 action จะมีหาวเซเซเกาหลังป๊อปปี้แคทเชียเกาหลังอุ๊พร้อมค่ะ
พี่พร้อมไหมพี่พร้อม
พี่จะ
4 3 2 action
เดี๋ยวป๊อปปี้จะสะบัดนะ1 2 3 5 7 ตัว 1 2 3พอไหมคะพอไม่พอสี่คนนี้ป๊อปปี้ห้อง หัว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 
ดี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 
ครับติดต่อกับผมเดือนแล้วเนี่ยโดนตรงขนาดนี้ครับโดนบ้างปะ
ค่ะก็ตรงท่าตรงท่อนเธอมีเขานะคะเอามือขึ้นมาสองข้าง ยกนิ้วชี้ขึ้นมาแล้วก็หันหลังมือออกข้างนอกนะคะแล้วก็ยกมาไว้ข้างๆศีรษะสองข้างมันจะร้องว่าจะมีเขาฉันก็ต้องไป ยกสายเรื่องง่ายๆที่ไม่ต้องคิดก็พอจะเข้าใจนี่ใช่ค่ะก็ท่านี้จำไปแล้วก็อย่าลืมมาเต้น cover กันลงใน YouTube กันเยอะๆด้วยนะคะ
4 3 2 action
อาปากกันชัดนะ
Excuse me, Mr. Missing you again. จะตอนนี้ตอนไหนทำอะไรมันก็ไม่หยุดฉุดตัวเองไม่ให้คิดถึงเธอ เธอคงสบายดี Better be with the better man มีคนมาว่าเธอรักใครจริงต้องปล่อยเขาไป พยายามจะบอกตัวเองว่าเธอคงอยากมีชีวิตใหม่ I'm sorry baby only it's too late ต้องมีเขาฉันก็ต้องไปเรื่องง่ายๆที่ไม่ต้องคิดก็พอจะเข้าใจฉันว่าเธอมาแค่ไหนมันก็คงไม่พอไม่อยากจะขอที่เธอจะลำบากใจแต่คำว่ารักฉันก็ยังเก็บให้เธอแบบนี้เสมอและไม่ว่านานแค่ไหน I love you คำสุดท้ายที่ฉันจะทิ้งให้เธอ
ค่ะก็ฝากเพลงนี้ด้วยนะคะเธอมีเขาไว้แปลงนะคะ ก็ตั้งใจทำกันมากๆเลย นี่เป็นคนแต่งด้วยอยากลืมเข้าไปฟังกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ ฝากให้ดาวน์โหลดด้วยนะคะ ดอกจัน 339 321 เข้าไปดู MV ได้ที่สลาเฉลิมยูนะคะ You Live You Channel ก็ดูได้แล้วตั้งแต่วันนี้นะคะ 7 วันก่อนหน้าใคร
ใช่ แล้วก็อย่าลืมดู teaser ใน YouTube ด้วยนะครับผมพี่เขาบอกเมื่อกี้นี้
You Channel, Thailand's number one music television.